สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการแก้ไข ท่อส้วมทรุดครับตรงถังแซกเราจะแก้ไขโดยวิธีการใส่สายอ่อน หรือสายกันทรุดข้างถังแซก เพื่อยืดหยุ่นได้ ไม่ให้มันแตกและให้มันหลุดจากตัวบ้านครับ ไปครับไปดูวิธีการทำเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไปครับไปดูกันครับ แล้วก็เจอท่อไปแล้วครับ เดี๋ยวจะตัดท่อด้วยหินเจีย ใบตัด เพราะมันจะสะดวกและง่ายเร็วรวดเร็วดี เนี่ยตอนนี้เราก็ ตัดท่อเดิมออกเรียบร้อยแล้วครับ นี่
มีถุงบ่
นี่ ถุงที่ใส่ สายดำมาออยู่ในรถ นี่ ก็จะขุดอีกหน่อยนึงครับ ตอนนี้เราก็ขุดลงอีกครับท่านผู้ชมอันนี้คือ ท่อมาจากถังแซกครับสีดำนะครับ อันนี้ท่อมาจากในบ้าน ทีนี้เราจะหาวิธีใส่สายกันทรุด ระหว่างถังแซกกับท่อมาจากตัวบ้านครับให้มันยืดหยุ่นได้ ไม่มากก็น้อยครับท่านผู้ชม ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ มาดูกันต่อเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมเราจะใส่45องศานะครับ ข้องอ45องศาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับไม่ใช่90องศาแล้ว45องศา มาดูกันว่ามันจะได้ไหม ร้อนที่น่าดูเลย มันก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่ ประมาณนี้ ก็พอได้อยู่ มันจะต่อเข้าหน่อยนึงอะไรประมาณนี้ ก็น่าจะได้อยู่ ค้อนเล็กหน่อย น้ำมันทิ่มมากทิ่มจัด น้ำทิ่มจัดเลยครับท่านผู้ชม แปะแม่งชนเลย
เรามาเพียง เปล่า
นี่ทากาวคุณนี่เอากาวมา ตอนนี้เราก็จะทากาวเลยครับท่านผู้ชม ก็ถ้ามาบ้านใครถ้ามีปัญหาเรื่องท่อส้วมทรุดท่อส้วมตัน หรือว่ามีงูมีหนูขึ้นบนท่อบนโถส้วม แจ้งทางเรามาได้ครับทีมงานช่างเล็ก ยินดีแก้ไขปัญหานั้นให้ เราจะมุดใต้ถุนท่านจนไปเจอ ตรงที่มันรั่วซึมแตกแล้วจะทำการแก้ไข
คนๆอย่างนี้ป่าชอบ
อาจจะได้ หนีบมือ
หาเรื่อง
หัวทิ่มหน้าเลย เอาสัก11 เซนตัดได้ป่ะ
ไม่ต้องดึงกลับมาเลยนะ
ใช่
11ใช่ไหม
เออ ลองสวมไปดิสวมฝั่งสีดำก่อน ต้องใช้แรงยัดหน่อย แรงดัน ยากครับมันหาองศายากกว่าจะได้องศา เออนั่นแหละ พอแล้วทากาวตัวนั้นแล้วตอกเลย เอาออกมาอยู่บนข้างนอก พอ เดี๋ยวทากาวก่อน มีไหม
ไม่พอ พอไหมล่ะ
ไม่เอาเตรียมไว้เลย ใช้มือเลยครับท่านผู้ชม ข้างล่างมันไม่ถึง เราอยากให้กาวมันทั่วถึงข้างล่าง เพราะว่าท่อส้วมนี้สำคัญครับห้ามรั่ว รั่วแล้วเหม็นมากเลย พอแล้วพอแล้วจบแล้ว เอาไปตรงนู้นใส่ตรงนู้น สวมเลย สวมเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม สวมเสร็จแล้วก็ตอกเลย ชนแล้ว จบ
ก็ได้แค่นี้เอง
เข้าลึกป่ะ
รู้สึกว่าจะเข้าวันนี้มากกว่า
ไม่เป็นไรเราขยับเอา นี่มันยังไม่ขันใช่ไหม
ยัง
สำเร็จงานครับสำหรับการใส่สายกันทรุดท่อส้วมที่เป็นบ้านเก่าแล้วก็เป็นถังแซกเก่า แล้วก็ดัดแปลงใส่ถังส้วมแล้วก็ใส่สายกันทรุดครับ ก็จะลำบากหน่อยตอนที่ขุดครับเพราะว่าต้นไม้เยอะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับต่อไปก็คือเป็นหน้าที่ของ ช่างปูนครับก็ต้องมาเทปูนเทดินลงเททรายลง สำหรับหน้าที่ของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ